ซนยซายอะไรรู้สึกวีามามเสาพร้อมแล้วพร้อมไหมชั้นต่อไปทบกับไก่แข่งขันกนันเถอย 我乖。<laughs> my, my, my. Subtitles by the Amara.org community